มันมีไผอยากตายแล้วลูกเอ้ย หนูฮักแม่บ่ลูก ไอ้ถามเนี่ยหาฮักแม่บ่ ฮักบ่แม่ฮักแม่บ่นี่ บ่สงสารแม่บ่ ฮะ ถ้าสงสารแม่อยู่ในตัวแม่อย่าอยู่ในตัวแม่ลูก มันเป็นทุกข์มันเป็นบาป ถ้าแม่ตายไปเป็นอีกเนี่ยตัวสิบาปหนักนะลูกนะ แขนที่ปวดอ่ะ อโหสิกรรมให้กันซึ่งกันและกันลูกเอ้ย ไปเขาหายไปเรื่อยครับ เรื่องฟื้นครับ เห็นเขาอยู่มือสุดท้ายมื้อนี้
แม่ตีผม แม่ตีผม
เออ บ่เป็นหยังให้เขาเว้าไปเลยครับ
แม่ตีผม
เขาได้ตายบ่รึจั่งใด
แม่ แม่ตีผม
แม่นบ่ เรา เราเจ็บแขนเราต้องมีสาเหตุมันเป็นหยัง คือโรคกรรมโรคเวรที่เราตีเขา เขาเอา เขาเอาคืน เฮ็ดจั่งใดได้จั่งซั้นครับ
แม่ขอโทษแม่นึกว่าผมรักเงิน แม่ขอโทษ แม่บอก แม่ขอโทษผมพิมพ์
นะลูกนะ มื้อนี้ก็มาร่ำลาเด้อลูกเด้อ อย่าอยู่จองเวรจองกรรมเด้อลูก
แม่ขอโทษ
แม่ขอโทษขอกรรมขอเวร อย่าถือสาโกรธ จั่งใดก็เป็นแม่ลูกกัน
แม่ไม่อยากให้ผมตายแต่ว่าแม่ขอโทษ
เราเป็นหยังคือได้ตีเขาครับ
แม่ว่าผมรักเงินแม่ แม่ขอโทษ ผมก็รักเงินแม่อยู่ผมก็รักเงินแม่อยู่
รักเงินแม่อยู่ ก็สมแล้วที่แม่สิตี อย่าไปถือโกรธโกรธแม่เด้อลูกเอ้ย เงินเราสิหามาได้มันยากแท้เดะ เรารักอีหลีบ่ล่ะ
รัก รักเงินแม่
ก็สมควรที่เขาจะตี เราก็คือบ่ขอหั้นแหล้ว เราขอเอาก็มีกรรมมีเวร เราแม่ก็จะบ่ต้องตี เขา เขาตีต้องมีเหตุผลเดะ จั่งเขา เขาจั่งตีเรานี่ บ่แม่นว่าบ่มีเหตุผล บ่สงสารแม่บ่แม่ทุกนี้แม่ป่วยนี่รู้จักบ่เจ็บเนื้อเจ็บตัวรักษาได้ก็บ่หายเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้เลยบ่สงสารแม่บ่ตายไปได้แม่ไม่ทุกข์มายากนำอยู่บ่ลูกยังแม่มันเจ็บปวดนำเกิดเป็นคนมากอะเฮ็ดให้แม่เสียใจตายไปเฮ็ดให้แม่เสียใจอีกบ่ลูก
ผมไม่อยากตายเลยผมไม่อยากตาย
บ่อยากตายเข้าใจลูกเอ้ยบุญกรรมมันมีเอาเฮ็ดมาส่ำนี้ลูกบุญกรรมเอาเฮ็ดมาส่ำนี้เอาฮักแม่ก็อโหสิกรรมให้แม่บ่แม่นแม่มาจองกรรมจองเวรลูกสงสารเด้ลูกเขาอยู่นำไผแม่อยู่นำไผตอนนี้แม่อยู่คนเดียวเดะ
ผมจะโดนแม่
คิดฮอดแม่ก็ก็รู้อยู่ว่าคิดฮอดลูกเอ้ยอยู่นี่มานี่มาอยู่นำอ้ายนี่สวดมนต์ปฏิบัตินี่ลูกอะมาสวดมนต์ปฏิบัติอยู่นำปู่อยู่นี่มาอยู่นำเขาก็เขาปวดเขาเจ็บเขาป่วยมันก็เป็นบาปต่อเราลูกเราสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มไว้ลูกติดกรรมติดเวรกันซื่อ
ผมรักแม่ผมรักแม่
ฮักแม่ก็ฮักให้ถูกวิธีลูกเอ้ยอยู่ในกายเขาแม่เขาเจ็บเขาปวดเขาปวดเนื้อปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูกลูกพวกเราไปรักษาไสก็บ่หายเพราะเกิดจากดวงวิญญาณของเราเขาบ่ยอมปลดยอมปล่อยออกเขาบ่ยอมฮักรู้อยู่ว่าฮักน่ะฮักให้ถูกวิธีลูกปลดปล่อยแม่ออกบ่แม่นมาอยู่จั่งซี้เข้าใจบ่ลูกให้อยู่ลงหมดมื้อมื้อนี้เอ้าให้อยู่หมดมื้อ
ผมรักแม่
อยู่นั่งอยู่มื้อนี้ให้เบิดมื้อ โอกาสมีให้ตัวมื้อนี้มื้อเดียว แล้วก็ถอยออกไป อย่าอยู่ในแฝงธาตุแฝงขันธ์เขา มันเป็นบาปนะลูกนะ บาปมหันต์เด้แต่แม่ตายไปเพราะโตนี่ ตัวที่สร้างบาปสร้างกรรมหนักอีก ตกนรกไปเองในบัดนี้ ไปปฏิบัติไปลูกไปอยู่กับปู่พุ่นน่ะ มันไปอยู่นำอ้ายบ่ไปอยู่นำอ้ายบ่
แล้วพี่น้องวายไปอยู่
ไม่เขาไม่อยู่
แล้วพี่น้องวายไปอยู่นะ
มันอยู่นำอ้ายบ่นี่อยู่ตำหนักนี่เนาะอยู่บ่อยู่ยินดีต้อนรับเลยลูกเอ้ย อ่าบ่อยู่อยู่บ่
แล้วพี่น้องก็มารักผม
อืม อยู่บ่อยู่นำอ้ายบ่นี่ อยู่ตำหนักนี่ไหม อยู่อยู่บ่อยากอยู่บ่ คิดฮอดก็ให้แม่มาหาดูๆ เอาอยู่บ่ลูกอยู่นี่เนาะ ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ นะลูกเนาะ อยู่บ่ บ่อยากอยู่เว้ย บ่สงสารแม่จักสิจั่งใดดอกนี่ถ้าหนูบ่หนูหนูบ่ไปมื้อนี้นะ แม่หนูก็ป่วยบ่หาย บ่เซารักษาปานใดมันก็บ่เซาถ้าหนูบ่ยอมออกมานะลูกนะ
บุ๋มไปอยู่ไหนเนาะ ห่วย
มันอยู่นำปู่นี่ลูก
บุ๋มไม่มองอยู่นั่นดิ
เอาปู่ให้อยู่นี่มีหม้องปฏิบัติสวดมนต์
บุ๋มไม่มองอยู่เลยไปอยู่ไหน
อยู่ห้องนี่เด้นี่อยู่ห้องนี่สวดมนต์นี่ ปฏิบัตินี่ มีหม้องอยู่บ่อึดหม้องอยู่นี่ สวดมนต์ไหว้พระนี่เนาะ เข้าใจบ่ลูก ได้อยู่บ่ สวดมนต์ไหว้พระอยู่นี่ล่ะ บุ๋ม นะลูกนะ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มนะลูกเด้อ ออกมาเถอะ ให้ตีตัวไปตัวก็เจ็บซื่อๆมันก็มีเจ็บมันก็ได้ผลก็ติดกรรมกำกันซื่อๆบ่ออกดีๆนี่ลูกนำกันดีๆนี่ รักษาก็บ่แม่นเงินน้อยๆเด้แม่ถึงแม่เฮ็ดงานบ่ได้แม่สิเอาเงินไสกินลูก เคยสงสารอยู่บ่ลูก มาเร็วออกมา ลูก
ผมสิไปอยู่เขาคิชฌกูฏ
ไม่ใช่ไปไกลแท้
อยากไปอยู่หุ่น
เคยไปอยู่บ่เคยไปพุ่น
เคยไปแม่พาไปเทื่อหนึ่ง
อยากไปพุ่น
เออ
แต่ก็ต้องออกมาก่อนเดี๋ยวเอาไปส่ง ให้เอาไปส่ง เดี๋ยวไอ้ผ่านไปไอ้สิไปจันทบุรีอยู่แล้ว
เขาคิชฌกูฏ
เออไอ้ไปอยู่แล้วไอ้ไอ้สิไปจันทร์นี่สิ้นเดือนนี่ก็อยู่นี่อยู่นี่ก่อนจัก ยี่สิบมื้อ
บ่อยู่ได้อยู่นี่สิไปอยู่เขาคิชฌกูฏ ไปอยู่เขาคิชฌกูฏ
เป็นหยังอยู่ไปปราจีนนี่ล่ะ นะลูกนะเดี๋ยวเอาไปส่งอยู่นี่ยี่สิบมื้อนะ ในสิ้นเดือนนะไประยองแล้ว
ไปส่งเขาคิชฌกูฏเด้
เออไปส่ง โอเคป่ะแต่หนูต้องหากออกมาเอาตัวเอาเจ้าของออกมาเดี๋ยวเอาไปส่งเลย สัจจาวาจา ได้